สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศช่วงแลงๆครับหมู่บ้านสาวน้อยนะครับ ม่วนกุ๊บพี่น้อง พูด สอง ท่านกติบนเรสนั่นหวั่นไหว พูด ท่านก็ถ่าย MV ก็สนั่นหวั่นไหวครับ โอ้ย ม่วนหลายพี่น้อง โอ้ เฮ้ยอะ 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 เฮ้ยอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เอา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  <coughs> ไปไสอ่ะ คันมันปวดเขาบ่ถอนให้เด้ ฮะ ฮะ พี่น้องครับบรรยากาศ ส่วน โกสุมบ่ โกสุมบ่ เขาบ่ถอนให้เนาะมันเจ็บบ่ โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ไปไสอ่ะ ฮะ ไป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  ตีเป็นอยู่ติ พอดีเลยขาดอีกอย่างละสอง คุณพี่น้องครับโอ้ม่วนหลายครับ บ่ หลายเห็ดคัก แม่นบ่ บรรยากาศอยู่โดมนะครับ ถ่าย MV นะครับ โอ้ย โอ้ย เป็นหยังแม่ แม่นแม่นแม่น ทางนี้เฮ็ดหยังกินน้อ เอ้า ครูต้องบ่ได้ไปนำเขาบ่ เฮ็ดหยังกินนี่ อุ้ย คนโชคดีเนาะ นั่งอยู่ซื่อก็ได้ทอง โชคดีเนาะ คนอัตตาหน้าหลาดได้ทอง นี่ล่ะคน เขาว่าคนมีบุญ เออ
โอ้ย
ฮะ ย่างเล่น อยู่แต่ห้องหลายสิเป็นง่อย คือบ่ไปถ่าย MV นำเขา
โอ้ย มื้อวานแต่งตัวถ่าจนว่า
เออ สิเฮ็ดหยังอะ ตำม่วงบ่
ม่วง
ไส ส้มบ่ มากินนำแหน่
แต่มื้อเช้านี่บักม่วง ได้ไปล้างใหม่ เป็นจั่งใด แต่พอกินบ่
พอสิกิน พอแล้ว พอแล้ว
นางเฮ็ดหยังน่ะ
การเบิดมาไปเนาะ
ไปรอเบิ่งไป เพิ่นไปแต่ใด เพิ่นไปหยัง
คือหาอาหารแลงบ่ทันออกเลย นึกอยากกินหยัง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง เอ้า มื้อวานนี่เพิ่นอยากกินหลายเพิ่นชวนข่อยเพิ่น ไปกินอันจัง
เออ
มึงเลี้ยงกูเด้อเจ้าของว่าเออข่อยเลี้ยงก็ได้
เออ เออ
สุดเลยออกซอยเพิ่น200มัน400กว่าบาท ข่อยไปนั่งมือซื้อเนาะข่อยบ่หิว
เอาจนได้วะ
อือ ข่อยบ่หิวเนาะข่อยกินปลาอยู่3ชิ้นแค่นั้น
อืม
ป๊าดมันกินแหม
สมมันอยากบ่
อิหยังก็ใส่ตันกับอิหยังค่ะ
มันมักมึกกรอบ
ปลาหมึก เออหมึกกรอบหมดประมาณ3อย่างละ3จานแหม กินมันมายำ
แขวบ่มีนะ
แค่บ่มียำยำแต่แขวหน้านะยำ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 โอ้ก็ว่าสมกับมันอยากอีหลี
มันกินสมมันอันคุ้มค่าอยู่ดอก
แม่น มื้อนี้เลยอั่นมิดจัดเลยมื้อนี้ อู้บรรยากาศดีครับพี่น้อง <coughs> อ้าวสวัสดีพี่ช้าง
อ้าวสวัสดีครับผม
ยังไงก็ปังๆนะ
ครับผมขอบคุณครับตอนนี้ของพ่อแหลมอยู่ครับผม
ขอให้ อ๋อเหรอ พี่นึกว่าเสียงช้างเสียงเหมือนกันเลยเสียงเหมือนกันเลย คุณ ตะเบิด คนละขึ้นฮอดเจ้าวสัน
โอ้ยเนาะ ผมไปอยู่รถไฟข่อยมื้อเช้าเนี่ย
เป็นหยัง รถเป็นหยังผมเห็นแต่คลิปเจ้าอยู่ จักสิหาหยังมากินข้าวแลงเหรอ หึ หาหยังกินข้าวแลง
เจ้าถ่าย MV เห็นแล้วบ่
ฮะ
เจ้าถ่าย MV อยู่นะ
เป็นหยัง
เจ้าถ่าย MV เห็นดอกเห็นแล้วบ่ซั่นดอก
เห็นแล้วเป็นหยัง
มาแต่ขอนแก่นยาครับก็มายาเนี่ย
บ่
ไปได้เท่าพุ่น
ฝนตกแห้งบ่
ยังอยู่ได้บัตรมา
เดี๋ยวยังกินแรกจานบวช
ซื้อบัตรนี้ บอกเลยซื้อบัตรนี้มาหนึ่งให้ครับเขาบอกเลย
โอ้ เขาอยากกิน นี่เต็ม ไปสืบหมูมาปิ้งให้กิน
เอาแม่ ไปจัดการให้มีลูกน้องจัดการให้อยู่เนี่ย เงินมา จะกินน้ำหนาวอีหลีก่อนเขาจะเดินทางเนี่ย
เดินทางไปไหน
เอามืออื่นดิ
จักโมง
โอ้โหกันมาเพราะว่าน่าจะไปได้เท่าอยู่อุบลดิขนาดรถบัสก็ต้องไปได้เท่าแล้ว
เบิ่งคือไกลๆ
มันบ่ใกล้แล้วสำหรับรถบัสไหม
คอยจะไปจังไหนครับบัดนี้
โอ้โหแม่
บัดนี้ข้อยถ้าเขาบ่ไปคันนี้เขาสิไปคันใดบัดนี้
ต้องได้ไปนั่งกันเบิดเพราะว่ารถบัสมี3คัน
ยากหลายขับรถไปเองซะเนาะ เนาะ
ข้อยคิดว่าผู้ใดเคยขี่คันใดก็ต้องขี่คันนั้นประมาณนั้น เพราะว่ารถบัสตอนนี้รถบัสเขาเหลือ3คัน
แม่นมันต้องอัดกัน
อืม
ปกติเอาของมาใส่แล้วสั่นมื้ออื่นเช้า เก็บของกันนำมื้อแลง
แม่น
เนาะ เก็บไว้ดีที่สุดเนาะ
อืม
มื้อเช้าเอามาใส่ไปเลยพอจากนั้นมันก็มีงานอยู่แล้วมื้ออื่น
ข่อยจังไหนข่อยก็สิเก็บขึ้นซะก่อนเพราะเขามีงานอยู่แล้วเก็บขึ้นไว้ เจมส์จะข้าว
พี่น้องครับ คืองานอัน
ไปกินเขาเพียงแต่ว่าพากันรถจมมาเท่ากับจานลี สูบรถมาเท่าเนี่ยโอ้ยเอากล้าหัก
พี่น้อง
บ่แล้วแล้วอยู่แล้วบ่มีบ่แล้วของพ่อแหลมบ่แม่นบ่
กูยังเตรียมรถสี่อย่างนั้น
ไปเอาไป
จะไปไหนนี่
เอาไปนึ่งข้าวผมคืนเนี่ย
จะไปไหนนี่จะไปไหน จะไปไหน
หม้อขาวๆดำครึ่ง
จะสิไปไสนี่
ป่าครับ ไม่ได้ไปไหนนั่นเนี่ยเสื้อผ้านะ
เสื้อผ้า <coughs> ยังไม่ได้เก็บของเลย เสื้อผ้าแพ็ค100 ตัวพอ
นู่น เข้าไปก่อนดี ก็อย่างงี้มันก็มองไม่เห็นหรอก
ไม่ไปถ่าย MV ของเขา
นั่นแน่ไป
เออกินเลี้ยงว่าจิขอเพลงให้เพิ่นห้องอยู่เพิ่นบ่ห้องไหม
เอ้าคือบ่ห้อง
เออเขาอุตส่าห์เปิดโอกาสเนาะ
ผัวนอกสมรสเลย
ไม่อยากเสือก
ฮะ
ไม่อยากเสือก
บ่อยากเสือก โอ้ ปฏิบัติ
ไอ้เจมส์เอาเนี่ยเนาะ เอาเนี่ยเอาอะไรกับมาเอารถนะเดี๋ยวนี้กระท้องมาเอา
ยังเนาะ
อยากตบให้ดิ
กินน้ำแหน่ยังค่ะ
อัน <coughs> แล้วกินข้าวกินยันละ สั่งมาแต่เมื่อเช้าสั่งเซเว่น9 โมงเซเว่นมาส่งเที่ยง
ก็สุดยอดแล้วเนาะ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหา กับเขาวแรงก่อนนะครับ พอกันคลิปหน้า
ตังมา
พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มา 200
มาเลยพี่ สั่งมาเลยทั้งนั้น
อะไรนะ
200
เอาไปทำไม
อ่ะ ซื้อเนื้อซื้อหมู
โอ้ เอา200จัดไปจันเบิร์ดยืมนะ
เอาให้เรา
เงินอยู่รถพุ่น
เอาให้เราไปเจ้า
เงินอยู่รถ
หมดสิทธิ์แล้วเนี่ย
200 200เลยนะ
ใครจะไปซื้ออ่ะใครจะไปซื้อ
เจ้าจะไปซื้อบ่ เจ้าจะไปซื้อบ่
ซื้อใส่
โอ้โห
ซื้อเสร็จ
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
กระเด็น